ถ้าจำกันได้เนี่ยนะคะเธอผู้นี้เนี่ยเขาก่อนหน้านี้เนี่ยเรียกว่ามีน้ำหนักที่ค่อนข้างมากเยอะมากๆเลยหลังจากที่มีครอบครัวไปใช่ไหมคะแต่ว่าภายหลังนี้ ไม่ได้เจอกันมานานมากมาเจออีกครั้งหนึ่งรู้สึกว่าหุ่นดีขึ้นมากๆเลยแล้วผิวพรรณเธอก็สดใสนะตาม character อย่างที่เขาบอกเลยว่าใช้ตัวนี้แล้วผอมขาวผิวชมพูนะคะอกฟูดูฟิตอันนี้จริงหรือเปล่าต้องมาพูดคุยกับเธอเลยนะคะยังไงก็ขอต้อนรับค่ะคุณปริศนาพรายแสงหรือว่าปุ๊กกี้ที่เรารู้จักนี่แหละค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี้เอาละเริ่มเข้าเรื่องแล้วทำไปทำมา คือเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวค่ะตรง
จุดเปลี่ยน
จุดเปลี่ยนคือพอคลอดลูกคนที่สองแล้วน้ำหนักก็ลงมาเหลือสัก60
คือลงมาเองเลย
คือโอ้ยทานยาลดความอ้วน
โอ้ยทุกอย่าง
ดูดไขมันไปเข้าคอร์สนวด
อุ้ยหมดมาเยอะเลย
ผลิตภัณฑ์อะไรเงี้ยทำหมดเลย
<laughs> ค่ะ
แต่ทีนี้มันก็แบบโยโย่ไปมาก็คือยังอยู่ในระยะที่เรียกว่าอวบอวบอ้วนแล้วไปกลับไปเรียนที่ออสเตรเลียต่อ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยมันกลับไปเป็น75เท่ากับน้ำหนักแรกที่คลอดลูกอะค่ะ
โอ้มากกว่าเดิมเรียกว่าขึ้นมาเกือบ20
ค่ะ
กิโลเลย
ใช่ ก็เลย ทำให้เห็นเลยว่าแบบสภาวะอะไรที่เราชอบตรงนั้นมันก็เราก็ทานแล้วอะไรที่มันง่ายแล้วก็ราคาค่อนข้างถูกด้วยเพราะเราไปทำงานด้วยอะไรเงี้ยก็ต้อง
ค่ะ
save
ใช
ทีนี้มัน่ก็ เพิ่มปัญหาค่ะ
เพิ่มปัญหามากขึ้นแล้วก็รุมเร้ามาตลอดเลยนี่ก็แบบอย่างที่บอกเลยว่าแหมคือถ้าเกิดว่าไม่ดีจริงไม่อยากจะบอกต่อ
ถูกค่ะ
ใช่ไหมปกติเนี่ยนะโบมาท้องในรายการหรือว่ามีแขกรับเชิญมาคุยในรายการเนี่ยจะมีสินค้ามาวางอยู่ตรงหน้าวันนี้คุณผู้ชมไม่ต้องแปลกใจเรามีตัวอย่างสินค้าให้ดูแน่นอนแต่ว่าอาจจะเป็นรูปภาพเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยอย่างคุณปุ๊กกี้เองต้องการันตีเลยว่าสินค้าขายดีมากๆ
ค่ะ ขายดีมากขนาดปุ๊กกี้ก็มีที่บ้านนะคะแต่มีเป็นแผง
มีเป็นแผง
ก็เลยบอกว่าไม่น่าเกลียด
อาจจะน่าเกลียดเกินไปนะแต่ว่าเราจะมีภาพขึ้นให้ดูแล้วกันก็เอาเป็นว่าเนี่ยวันนี้เนี่ยเราจะมาคุยถึงสรรพคุณของมันนอกจากเท่าที่ฟังดูเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ
ที่คุยกันมาอาจจะช่วยในเรื่องของความอ้วนได้
อ่า
แล้วนอกจากนี้ยังช่วยในเรื่องของผิวพรรณได้ด้วยนะแล้วก็ยังช่วยกระชับ
ใช่ ค่ะ
ส่วนต่างๆของร่างกายด้วย
อืม ถูกต้องค่ะค่ะ
โอเคทีนี้ผลิตภัณฑ์ที่ว่านี่คืออะไรคะ
คือ SP-10 ค่ะ
SP-10 ตัว SP แล้วก็10
ใช่ค่ะ
นี่นะคะอย่างในรูปที่เราเห็นตัวนี้เลย กล่องนี้ลักษณะก็ไม่ได้ใหญ่มากนะพกพาได้สะดวก
ค่ะข้างในก็จะเป็นแผง
ใช่ไหมคะ เป็นแผงเลยมีทั้งหมดกี่เม็ดคะ
สองแผง 20 เม็ดค่ะ
20 เม็ดก็ทานได้ประมาณเกือบเดือนนะ
ค่ะ
เรียกว่าอย่างนั้นแล้วทีนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่า SP-10 เนี่ย คือต้องบอกสรรพคุณไหมว่าใช้อะไรทำงานอย่างไรแล้วมีส่วนประกอบมีอะไรบ้าง
ค่ะก็เอาเป็นแบบว่าบ้านๆแล้วกันเนาะ
บ้านๆเอาให้เข้าใจง่ายๆเลย
<laughs> ถ้าว่าพูดเป็นผู้เชี่ยวชาญเนี้ยคุณผู้ชมจะแบบว่างงแบบตัวนั้นตัวนี้มันทำอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ย
งง คืออะไรเอาง่ายๆเลยว่ามันช่วยอะไรได้บ้างเนาะ
ก็คือ นางเอกของเขาก็จะคือตังกุย
ตังกุย
ค่ะ
สารตังกุยจับอย่างที่เรารู้จักอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ค่ะ ซึ่ง
ลักษณะ
ตอนแรกเนี่ยก็แบบว่างงว่ามันคืออะไรเพราะไม่ทราบเรื่องยาจีนหรืออะไรแบบว่าเขามีไว้เพื่ออะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาศึกษาดูแล้วก็ได้ลองใช้เนี่ยมันก็มีประโยชน์จริงๆแต่ว่าทานง่ายตรงที่ว่าเรามาใส่แคปซูล
อืม อืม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  เออใช่ ดูไปดูมา ใช
ค่ะตัว่นี้ก็จะมาช่วยเกี่ยวกับพวกฮอร์โมนเพศหญิงปรับสมดุลให้กับ
อืม
ระบบภายในหรือว่าเลือดลมของผู้หญิงอ่ะให้สมดุล
อืม มากขึ้น
มากขึ้นพอมันสมดุลแล้วเนี่ยอะไรอะไรก็เปลี่ยน
ก็เปลี่ยนไปเอาอย่างเช่นอารมณ์อย่างที่คุณปุ๊กกี้บอก
อารมณ์
พอเวลาเรามีลูกหรือว่าบางทีคุณผู้หญิงบางท่านเนี่ยมีประจำเดือน
ค่ะ
ก็จะอารมณ์หงุดหงิดง่ายแปรปรวนง่าย
ใช่ค่ะ
ทีนี้ถ้าสารสกัดตัวนี้เนี่ยมันมีตังกุยก็จะไปช่วยปรับระดับฮอร์โมนตรงนั้นให้มันดีขึ้น
ใช่แล้วนอกจากนั้นผู้หญิงก็จะมีปัญหาเรื่องตกขาว
ใช่ไหมคะ เออมีกลิ่นเออ
หรือมีอะไรเงี้ยคือแบบว่าจุกจิกจุกจิกอย่างเงี้ยเยอะแยะตัวนี้ก็จะเป็นตัวนั้นนะคะที่เข้าไปช่วยค่ะ
เยอะแยะไปหมด เข้าไปช่วยเสริมด้วยแล้วนอกจากนี้เขาบอกว่ายังช่วยทำให้คุณผู้หญิงนั้นมีประจำเดือนมาปกติด้วย
ถูกต้องค่ะบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ทานยาคุมถ้าทานยาคุมแล้วเนี่ยมันจะแบบมา
ใช่ไหม อืม มา
ตามใส่ตามรอบขอ่งมันเพราะถูกยาบังคับแต่ซึ่งเป็นสารสังเคราะห์ขึ้นมาแต่ตัวนี้ก็คือจะไม่ใช่ฮอร์โมนที่แบบว่าไปยุ่งเกี่ยวกับเหมือนกับว่าควบคุมกำเนิดนะคะแต่คือมันจะเข้าไปแบบว่าทำให้ระบบฮอร์โมนของมดลูกอะไรเงี้ย
ใช อืม ค่ะ มันไหลเวียนดีขึ้น
มันแบบว่าตรงเวลาและไหลเวียนดีขึ้นพอเลือดลมเลือดของเสียอะไรเงี้ยออกมาจากร่างกายเนี่ยทีนี้ผิวพรรณของเราอ่ะก็จะดี
อื มอืมอืม มันก็ส่งผลไปด้วยถึงผิวด้วยโอ้ดีมากๆเลยนะคะนอกจากนี้แล้วยังมีตัวอื่นอีกไหม
ใช่ค่ะ ก็จะมีสารสกัดจากเมล็ด ถั่วค่ะถั่วเหลือง
ถั่วเหลืองโปรตีนอ่า
ค่ะโปรตีน isolate ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเข้ามาเกี่ยวกับผิวพรรณอย่างเมื่อกี้แบบว่าท้องแตกอะไรแตกพอน้ำหนักมากแล้วก็ลดขึ้นขึ้นลงลงมันก็จะทำให้แบบผิว
อืมอืม มากขึ้น ค่ะ
แบบเหมือนกับว่าเป็นรอยแตกเล็กๆเล็กๆหรือไม่ก็จะดูแบบเหี่ยวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อเหี่ยวไปเลยใช่ไหม
มัน สังเกตดีๆถ้าคนอ้วนๆแล้วมันลดแบบผอมมากเนี่ยจะดูแบบเป็นคนแบบเหี่ยวอ่ะดูไม่มีสุขภาพ
อืมอืมอืมโอ้โหแล้วบางทีไขมันมาเกาะกันเป็นก้อนเลยนะ
ใช
คือจะเห็นอย่างได้ชัดเลยถ้าบางคนแบบว่าไปเลือกรับประทานหรือบางคนทานยาลดความอ้วนเนี่ยพอเวลาแบบลักษณะที่ผอมลงมานี่มันเหี่ยวย่นเลย
่ มันเหี่ยวมันโทรมอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตัวนี้ก็จะเข้าไปเสริมทำให้เรามีอลาสตินมากขึ้น
มากขึ้นนะนอกจากนี้แล้วยังโอ้โหจริงๆเนี่ยสรรพคุณของตัว SP-10 เนี่ยมีหลายตัวมากๆ
เยอะมากค่ะ
<coughs> เยอะมากๆเลยแล้วจริงๆแล้วยังมีอีกตัวหนึ่งก็คือเปลือกสน
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นสมุนไพรอย่างนึงที่เราไม่ค่อยเจอในพวก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารด้วยใช่ไหมคะตัวนี้จะมีคอลลาเจน
ค่ะ อือหือ
ใช่ไหมสกัดออกมาเป็นคอลลาเจนก็แสดงว่าทำให้ผิวพรรณของเรานั้นเปล่งปลั่ง
ใช่ก็ความยืดหยุ่นพวกตีนกาอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าร่องก็คือจะไม่ได้แบบหายวุบไปในภายในข้ามคืนนะคะ
ค่ะ
บางคนอาจจะไปหวังว่าแบบทานตัวนี้ปุ๊บแล้วจะสาว10 ปีก็คืออย่าไปหวังอย่างนั้น
อย่าไปหวังอย่างนั้น
เพราะมันไม่มียาหรือว่าสถาบันหรือว่าเงินมากแค่ไหนจะทำให้คุณแบบว่าเปลี่ยนแปลงภายใน1
ค่ะ
เดือนหรือ1 คืน
แน่นอนเพราะว่าจริงๆแล้วนี่ต้องขออนุญาตแอบถามคุณปุ๊กกี้ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
31เข้า32 ค่ะ
เรียกว่าถ้าเลข3มาอย่างนี้เนี่ยนะร่องแก้ม ร่องตาม ตีนกาจะต้องเรียกหาและเริ่มมา
มาละ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรารับประทานตัวนี้เนี่ยป้องกันไว้ตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็จะดีขึ้นแล้วก็ทำให้ผิวหน้าของเรานั้นเต่งตึงมากยิ่งขึ้นด้วย
จะดีค่ะ ค่ะจะมาช้า
มาช้า
หรือไม่ก็คนที่แบบมีอาการแล้ว <laughs>
อาจจะยืดเวลาออกไปได้
แต่ว่าคนที่มีแล้วเนี่ยก็จะทำให้เหมือนกับว่าปรับให้ ผิวของเราแข็งแรงขึ้นเลือดรอยพวกนั้นก็จะจางหายไปแล้วก็จะปรับเรื่องฝ้าด้วยค่ะ
ค่ะ ด้วย
ก็คือเหมือนกับว่าคนที่เป็นฝ้าหรือว่าเป็นกระเนี่ยก็คือจะมีปัญหาเกี่ยวกับพวก เม็ด เขาเรียกว่าอะไรนะสีของผิวแต่คือตัวเนี้ยมันก็จะเข้าไปแบบว่าปรับให้แบบจางลงแต่คือ
เม็ดสีผิว มันจางลง
ค่ะทำให้หน้าดูสดใสมากขึ้นทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยเหมาะกับผู้หญิงโดยเฉพาะเพราะทำมาโดยเฉพาะเหมือนกับว่าเกี่ยวกับฮอร์โมนอะไรอย่างนี้
ฮอร์โมนเจาะจงไปกับคุณผู้หญิงโดยเฉพาะเลย
ผู้หญิงโดยเฉพาะแต่ว่าถ้าเป็นคุณผู้ชายที่อยากจะเป็น ผู้หญิงก็ทานได้ค่ะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ผลที่ครบเท่าที่เขาผลิตออกมา
ผู้หญิง
แต่ทีนี้เนี่ยอายุของการใช้งานคือสำหรับจะเหมาะมากๆผู้หญิงที่มีครอบครัวแล้วแต่ว่าถ้าคนที่ยังไม่มีครอบครัวแต่อยากจะไปเสริมตรงที่ว่าเกี่ยวกับผิวพรรณหรือว่าลดความอ้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือทานได้แต่ว่าสักอายุ18
ก็ได้ ค่ะ เป็นต้นไปจะดีกว่าเรียกว่าอย่างนั้นแล้วก็จริงๆแล้วอย่างที่โบเกริ่นไว้ตั้งแต่แรกอีกบทบาทหนึ่งที่โดดเด่นของผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยนั่นก็คือช่วยในเรื่องของ
จะดีกว่าค่ะ
กระชับ
อืม
คืนความกระชับให้กับคุณผู้หญิงตรงนี้อย่างไรบ้างอันนี้น่าจะอธิบายได้ดี
ทีนี้กระชับอะไร คือกระชับทั้งร่างกายนะคะแต่ว่า ตัวที่แต่อันเนี้ยจะเน้นก็คือจุดซ่อนเร้นซึ่งก็คือเหมือนกับว่า
จุดซ่อนเร้น
ย้อนไปตัวแรกตังกุย
ค่ะ
พอระบบภายในเลือดลมอะไรมันดีเนี่ย
มันดี ดีแล้ว
มันก็จะเข้าไปช่วยตรงนั้นด้วยซึ่งแบบว่า น่ามหัศจรรย์มากๆเพราะมันแบบว่าอะไรมันเยอะแยะขนาดนี้ซึ่งจริงๆแล้วแบบตัวหลักก็คือแบบง่ายนิดเดียวคือตัวนั้น
มหัศจรรย์มากๆต้องบอกงี้โอ้ my god นะ คือเรียกว่าแบบ 3 in 1 นี่น้อยเกินไปนะต้องเรียกว่าแบบ 10 in 1 คือแบบ
มันเยอะ
<laughs> ทุกอย่างสารพัดเนี่ยมันอยู่ใน1แคปซูลอะดูแลคุณผู้หญิงตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยต้องบอกนะเพราะบางคนอาจจะนึกไม่ออกเพราะว่าเห็นคุณปุ๊กกี้อย่างนี้แล้วเนี่ยโอ๊ยผอมเพรียวโอ๊ยผอมเพรียวมาตั้งแต่เกิดหรือเปล่าแล้วลดลง27กิโลแต่ไม่เหี่ยวเลยนะนี่อย่างในรูปนี่คือรูปล่าสุดไหมที่ไปถ่ายมา
อ่า อันนี้รูปเมื่อประมาณ3 เดือนได้ค่ะ
3 เดือนโอ้โห
ก็คือไม่มีการรีทัชเลย
ม
อ่า แอบทำแมวด้วยเพราะติดก็เลย
ติดใช่ไหม
เลยดูบุ๋มเข้าไป
ดูบุ๋มเข้าไปนิดนึงไม่แต่ก็ดูโอ้โหแบบคือนึกภาพไม่ออกว่าสมัยก่อนแบบอ้วนขึ้นมาขนาดนั้น
ค่ะ มันน่ากลัวมากแล้วแบบพอเราไม่เห็นคือจริงๆแล้วเล่าว่า
อืม
คือคนเราที่อ้วนมากๆเนี่ยจะเป็นโรคจิตชนิดหนึ่ง
เออ คือ
ก็คือพอเรามองกระจกเราก็จะเห็นว่าเราเป็นคนอ้วนคนหนึ่ง
ขึ้น <laughs>
พอทีนี้ทานตัวนี้ไปสักเดือนหนึ่งก็จะมีคนทักว่าผอมลงนะหรือเปล่านะ
เออ เออ
เอ๊ะไปทำอะไรมาแล้วก็
เออ
ไม่นะ
ไม่นะ <laughs> อืมอืมอืม
แบบไม่น่านะอะไรเงี้ยคิดในใจ ทีนี้ก็ไปเปลี่ยนรู้สึกกางเกงเริ่มหลวมละไม่ไหวละแบบเข็มขัดก็ไม่อยู่
เออเออ เริ่มดูเสื้อผงเสื้อผ้าที่เราสวมใส่
ค่ะก็ร้านประจำกางเกงเขาก็วัดอ่ะขอวัดหน่อยค่ะ
อืมอืม ค่ะ
อ่า28แล้วก็อะไรนะเพราะว่าปกติ 32 กางเกงยีน
อืม อืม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 โหลดลงไปสี่
ซึ่งก็ถือว่า เยอะมากเพราะเคยเด้ง32กับ30ไม่เคยลงไปมัน
ประมาณนี้คาบเกี่ยวประมาณนี้
ทีนี้แบบพอกลับไปคือ28ก็แบบ
อืม
ก็ยังไม่เชื่อแต่ก็ใส่นะ28แต่คือในใจในสมองมันยังคิดว่าไม่ไม่ได้ผอมเนาะ
อืมอืม ว่าไปได้ไงเออไม่จริงเอออะไรอย่างเงี้ย
ขนาดแบบผอมมากแบบสุดๆอ่ะ คนเฮ้ยผอมไปแล้วนะ
อืมอืมอืม
เริ่มรู้สึกว่าผอมไปแล้วอะไรเงี้ยแต่เราก็มองกระจกแล้วก็ยังรู้สึกอ้วนอยู่ด
พอแล้วนะ อ้วนอยู่เออก็ยังไม่คือจริงๆแล้วคุณผู้หญิงเราเนี่ยนะพูดแล้วมันก็เหมือนเสียนิสัยนะคือยิ่งดูว่า
ี อืม
พอผอมแล้วเนี่ยไม่นะยังไม่พอนะต้องเอาอีกนะ
ใช่แต่ว่าพอถ่ายรูปกับเพื่อนเฮ้ยทำไมมันผอมอย่างนี้เนาะคือแต่ก่อนต้องหุบแขน
อืม อืม เออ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 
ผู้หญิงจะทราบดีว่าต้องเอ้ยเอาใหม่เอาใหม่แบบว่า
ใช่จะต้อง รูปนี้ฉันแขนใหญ่รูปนี้ฉันขาใหญ่ไม่ได้เลย
เก็บเออเอาแขนอะไรอย่างเงี้ย คือแบบถ่ายใหม่แบบเก็บแขนแต่ทีนี้แบบ
อืม
ไม่ต้องคือเก็บไม่ไหวจะเก็บอะต้องต้องแบบกางออกมาเพราะมันดูแบบผอมน่ากลัวมากอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม ต้องกางออกมา เออแล้วทีนี้จากประสบการณ์ที่รับประทานตัวนี้มาเป็นยังไงบ้างพอใจไหม
พอใจมากค่ะ
พอใจมากต้องบอกอย่างนี้เลยถึงมากที่สุดเลยนะเท่าที่ดู
คือก็มากอะ <laughs> ไม่รู้จะคือพอใจที่สุดแล้วเพราะว่าผ่านการทุกทุกอย่างมาแล้วเกี่ยวกับความอ้วน
อืม อืมอืม คือลองมาทุกอย่างแล้วต้องบอกอย่างนี้เป็นอีกผู้อีกคนหนึ่งเลยที่มีประสบการณ์ในเรื่องของการทำลดความอ้วนมามาก
ใช่แล้วก็แต่ว่ามันดันมีผลพลอยได้อื่นๆมามากมายโดยที่เราตอนแรกไม่ได้ใส่ใจคือเราคือทานแบบว่าลืมๆแต่ทีนี้มันก็มีอื่นๆเข้ามาได้โดยที่เราแบบว่าอ้าวก็ดีสิอืม
อืมอืมเออ ปล่อยไปแล้วปล่อย ค่ะ อืม โหดีมากๆเลยนะแล้วลดลงมาเกือบ30โลนะต้องบอกว่าอย่างนี้27โล สุดยอดทำได้แล้วนอกจากนี้เราต้องควบคุมอาหารด้วยใช่ไหม
ก็คือควบคุมไม่ต้องแบบซีเรียสกับมันอย่าไปเครียดว่าแบบคืนนี้ฉัน
อืมอืม ฉันต้องไม่กิน
กินหนึ่งเม็ดตื่นมาไปชั่งน้ำหนักหรือว่าอุ้ยเที่ยงกินเกาเหลาอะไรอย่างเงี้ยคืออย่าไป
<laughs> อืมอืม อย่าไปสตริกตรงนั้นอืมอืม
แบบมาก คือทานอย่างเช่นอาจจะคือทานยาตัวนี้ก่อนนอนหนึ่งเม็ดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ลืมไปใช้ชีวิตประจำวันปกติอันนี้เราก็เหมือนฝึกตัวเองให้แบบ
ลืมไป
อยู่แบบอยู่เพื่อกินอะ
ค่ะ
แต่ว่าพอประมาณ
แล้วจริงๆอย่างปุ๊กกี้ตอนนี้นี่ต้องลดมาสักขนาดนี้เรียกว่าใช้เวลานานไหมแล้วต้องกินสักเท่าไหร่ถึงจะเห็นผล
คือเดือนหนึ่งอะค่ะก็จะมีคนทักละ
อืม
แต่ว่าผลของแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันเพราะว่าบางคนอาจจะระบบเผาผลาญดีกว่าหรือว่าการใช้ชีวิตของแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันออกไป
อืม แตกต่างกันไปแต่เชื่อว่าเนี่ยน่าจะเห็นผลภายใน 1-2 กล่องนี่แหละ